สวัสดีค่ะฮันนี่วันนี้เราจะมาทำเบคอนพันเห็ดเข็มเงินทอดกันค่ะ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้เองค่ะฮันนี่ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หาง่ายใช่ไหมคะและที่สำคัญเลยค่ะฮันนี่มันคือเห็ดเข็มเงิน ช่วยเรียกชื่อกูให้ถูกด้วยค่ะ ก่อนจะไปทำอาหารนะคะ ต้องล้างมือด้วยสบู่แบรนด์ของดิฉันค่ะ ใครที่ต้องล้างมือบ่อยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ทำให้ผิวแห้งเอียดแน่นอนค่ะ เพราะตัวนี้นะคะมีส่วนช่วยในการทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ มีวิตามินเยอะแยะมากมายเลยที่สำคัญด้านบนเนี่ยไม่ใช่ขุยมะพร้าวนะคะ เป็นเม็ดแอปริคอตค่ะ จากนั้นเราจะมาล้างเห็ดกันอีกรอบค่ะฮันนี่ต้องล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วเราก็ต้องมาคลี่ออกแบบนี้ค่ะฮันนี่จากนั้นเราก็จะมาหั่นกันแบบนี้ค่ะ เอาเบคอนออกมาจากถุงจากนั้นก็วางเห็ดลงไปแล้วก็สามารถพันได้เลยค่ะ พันเสร็จแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเสียบไว้แบบนี้ค่ะฮันนี่น่ารักใช่ไหมคะจุ๋มจิ๋มเชียว ถึงเวลาต้องโชว์แสงยานุภาพของการเป็นเชฟที่ดีแล้วล่ะค่ะ ถึงเวลาตั้งกระทะให้เดือดแล้วค่ะฮันนี่ ใส่น้ำมันแล้วเปิดกระทะได้ ใส่เห็ดเบคอนลงไปค่ะฮันนี่ มาฟังเสียงน้องเบคอนเห็ดกันดีกว่าค่ะฮันนี่ ทอดเสร็จแล้วยังกินไม่ได้นะคะฮันนี่ต้องเอาไปทอดน้ำหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการรีดน้ำมันออกไปนะคะ ทอดใหม่รอบที่2นะคะเพราะว่ารอบแรกที่ทอดไปนั้นตัวกระจิ๋วหริวเองนะคะ กินไม่อิ่มแน่นอนค่ะ วันนี้บ้านดิฉันร้อนตับแลบเลยค่ะฮันนี่แต่ก็ถึงเวลาชิมแล้วนะคะ อร่อยเด้อสู